ที่ผ่านมาครับต้องบอกเลยว่าทางหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยดูเหมือนจะมีหลายปัจจัยนะครับที่ทำให้สโมสรแห่งนี้กลายมาเป็นหนึ่งทีมที่มีฟอร์มยอดเยี่ยมมากที่สุดณเวลาปัจจุบันแน่นอนครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการมาของเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันผู้เปลี่ยนความฝันของเหล่าบรรดาแฟนบอลลิเวอร์พูลให้กลายเป็นความจริงในเวลาเพียงแค่สี่ปีเท่านั้นครับแต่สิ่งที่ดูจะสำคัญรองลงมาจากเยอร์เก้นคล็อปคงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าหนึ่งในนั้นก็คือการเฟ้นหาเพชรเม็ดงามจากทีมเล็กให้เข้ามาสู่ทีมในราคาที่ถูกแสนถูกแล้วก็สามารถปั้นให้เป็นกำลังหลักของทีมณเวลาปัจจุบันโดยในตอนนี้นะครับก็ได้มีสองผู้เล่นที่เป็นตัวจริงในชุดคว้าแชมป์ลีกและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นก็คือแอนดี้โรเบอร์สันที่ย้ายมาจากฮัลซิตี้และจอร์จินิโอไวนาดุมที่ย้ายมาจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพวกเขาคือสองแข้งที่มาจากทีมตกชั้นและในเวลานั้นก็ทำให้หลายๆคนต่างสงสัยไปตามๆกันว่าซื้อพวกเขาเหล่านี้มาเพื่ออะไรถ้าหากต้องการจะลุ้นแชมป์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับก็คือแบ็กซ้ายชาวสกอตแลนด์ที่ถูกเซ็นสัญญามาจากเดอะไทเกอร์แต่พอเมื่อเวลาได้ผ่านไปครับทั้งคู่ก็ได้ลบคำสบประมาทแล้วก็ได้กลายมาเป็นแข้งตัวหลักของทีมณเวลาปัจจุบันอีกทั้งก่อนที่จะเริ่มฤดูกาลนี้ครับทางเยอร์เก้นคล็อปและทีมงานเขาก็ได้ตอกย้ำจุดยืนเดิมโดยการคว้าเซอร์ดานชากิรีปีกตัวจี๊ดชาวสวิตเซอร์แลนด์จากสโต๊กซิตี้ที่ทางช่างปันมอเพิ่งจะร่วงตกชั้นไปเมื่อปีก่อนอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าฟอร์มส่วนตัวของชากิรีเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนทางไวนาดุมและก็โรเบอร์สันแต่เขาก็เป็นอะไรชั้นดีที่ทางลิเวอร์พูลเลือกใช้งานได้นั่นเองเลยครับและในซีซั่นนี้ก็ดูจะมีความเป็นไปได้สูงที่ทางหงแดงจะทำแบบเดิมนั่นก็คือการมองหานักเตะจากทีมที่กำลังจะตกชั้นเพราะพวกเขาจะไม่ต้องจ่ายค่าตัวที่สูงมากอย่างที่เคยทำมาครับโดยจะไปเริ่มจากทีมดังแคว้นนอร์ฟอล์กอย่างนอริชซิตี้คนที่ทางหงแดงควรจะดึงตัวมาร่วมทีมนั่นก็คือเอมิเลียโน บูเอนเดียโดยที่ชื่อนี้ครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งชื่อที่ไม่ต้องตกชั้นไปเล่นกับทีมในฤดูกาลหน้าเช่นเดียวกับจามารูอิสแม็กอารอนที่ได้รับการจับตามองจากสเปอร์เบนกอตเฟย์มีข่าวกับดอร์ทมุนด์และไลป์ซิกส่วนในรายของทอดแคนเวลนักเตะอังกฤษอายุน้อยคงจะไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นห่วงอะไรครับเพราะน่าจะมีทีมยื่นสัญญาให้เขาในฤดูกาลหน้าอยู่แล้วแต่ในรายของมิดฟิลด์ชาวอาร์เจนตินาอย่างบูเอนเดียเขาคือหนึ่งในนักเตะที่สร้างสรรค์เกมในแดนกลางของทางนกขมิ้นได้ดีที่สุดในฤดูกาลนี้โดยมีเพียงแค่เควินเดอบรอยเจมส์แมดิสันและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเท่านั้นที่มีสถานะเป็นเพลย์เมคเกอร์เหนือกว่าเขาโดยดาวเตะเลือดฟ้าขาวรายนี้เขาทำไปแล้วเจ็ดแอสซิสต์และก็เพิ่งยิงประตูแรกในเกมที่พบกับวัตฟอร์ดนอกจากนี้ยังมีนักเตะในพรีเมียร์ลีกเพียงแค่สิบคนเท่านั้นที่มีสถิติการเข้าแท็กเกิลมากกว่าตัวเขาตั้งแต่เริ่มฤดูกาลและถ้าลิเวอร์พูลจะใช้สูตรเดิมในการมองหาใครสักคนจากทีมตกชั้นของทีมดังแคว้นนอร์ฟอล์กอย่างนอริชซิตี้เอมิเลียโน บูเอนเดียถือเป็นคนหนึ่งที่ดูจะน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับคนต่อมานาธานอาเกโดยทางบอร์นมัธครับนี่ดูเหมือนจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่เร่งเครื่องขึ้นได้ยากแล้วเพราะฟอร์มณเวลาปัจจุบันของพวกเขามันสุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นค่อนข้างสูงและแน่นอนถ้าตกชั้นไปครับปัจจัยที่จะตามมานั่นก็คือการเสียผู้เล่นตัวหลักของทีมออกไป ในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นในรายของโจชัวคิง คาร์ลัมวิลสัน พวกเขาคือดาวยิงในเกมรุกที่มีมาตรฐานสูง แผงกองกลางตัวสร้างสรรค์เกม อย่างลูอิสคุก ฟิลิปบิลลิง และเดวิดบรูค นักเตะเหล่านี้อีกไม่นานก็คงมีทีมติดต่อเข้ามา แต่ถ้าหากมองกลับมายังเกมรับ หนึ่งคนที่จะไม่ถูกพูดถึงไม่ได้ก็คือนาธานอาเก้ในฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าปราการหลังชาวเนเธอร์แลนด์วัย ยี่สิบห้า ปี เขามีฟอร์มส่วนตัวที่โดดเด่น และก็สามารถช่วยเกมรับของทางบอร์นมัธได้อย่างสุดความสามารถของตัวเขา อีกทั้งพอมีข่าวว่าทางเดยันรอฟเลนอาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขากับลิเวอร์พูล นั่นจึงทำให้ทางลิเวอร์พูลอาจจะมองหากองหลังสักคนที่จะเข้ามาแทนตัวเขา และหนึ่งคนที่ดูจะน่าสนใจมากๆ ก็คือนาธานอาเก้นั่นเองครับเพราะถ้าทางหงแดงเซ็นเข้ามาจริงๆ เขาจะได้ร่วมงานกับเวอร์จิลฟานไดรุ่นพี่เหมือนตอนที่เล่นให้กับทีมชาติฮอลแลนด์นั่นเองเลยครับคนสุดท้าย จอห์น แม็คกิน แน่นอนครับว่าชื่อของแม็กกินนั้นอาจจะไม่ได้โดดเด่นหรือพาดหัวข่าวเหมือนกับแจ็คกรีลิชและถูกพูดถึงมากและเป็นปีทองของไทรอนมิงในปี สองพันสิบเก้า พอทั้งคู่นั้นทำผลงานได้ดีและถูกชูว่าพวกเขาคือหัวใจในเกมรุกและเกมรับของสีบางงาดอย่างแท้จริง และถ้าสุดท้ายแล้วทีมดังย่านมิสแลนด์ทีมนี้ตกชั้นไป ก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่จะมีทีมใหม่ยื่นสัญญาให้กับพวกเขา อย่างไรก็ตามครับหากมองกลับมายังในแผงมิดฟิลด์ของแอสตันวิลล่าอีกคนคุณจะเห็นชื่อของหมายเลขเจ็ดอย่างจอห์นแม็กกิน เขาคือหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ทางแอสตันวิลล่านั้นขาดไปไม่ได้เลย พอนับตั้งแต่ที่ดาวเตะชาวสกอตแลนด์ได้รับอาการบาดเจ็บ ทางสีผงาดก็ดูเหมือนจะมีผลงานที่ไม่ค่อยดีไปตามๆกัน อีกทั้งสไตล์การเล่นของแม็กกินก็น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของเยอร์เก้นคล็อปเพราะเรารู้กันดีอยู่แล้วว่านักเตะชาวสกอตแลนด์ขึ้นชื่อเรื่องความขยันเห็นได้จากในรายของแอนดี้โรเบอร์สัน แล้วถ้าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลต้องเสียทางด้านของเซอร์ดานเชกิรีรวมถึงอดัมลัลลาน่าออกไปจากทีมในฤดูกาลนี้ ชื่อของจอห์นแม็กกินควรจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของพวกเขาด้วยนั่นเองเลยครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นกับข่าวนี้ยังไงกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับในวันนี้ LiverpoolToday ต้องลากันไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ รวมถึงกด Subscribe ใน YouTube เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเรากันด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ